ถ้าเกิดพูดในเชิงภาพ macro นะแน่นอน
ค่ะ
ทุก house นักวิเคราะห์ นักเศรษฐศาสตร์ทุกคนเขาก็ประเมินในมุมเดียวกันก็คือ จี ดี พี as สภาพรวมมันลดลงเนาะทั้ง global หรือทั้งประเทศ
ค่ะ
พัฒนาและกำลังพัฒนาเนาะ ยู เอส เขาก็ให้ต่ำลงละจาก สองเปอร์เซ็นต์กว่าหรือเปอร์เซ็นต์กว่า จีนก็ต่ำกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ก็ว่ากันไป inflation แต่ละที่ก็ปรับกันไป แล้วแต่ว่าใครเกี่ยวข้องกับ commodity อันไหนทำให้สะท้อน inflation ของเขามากน้อยแค่ไหนเนาะ เรา as ประเทศไทยก็ ก็ถูกมองในมุมที่ไม่ได้แตกต่างกันมาก โดยเฉพาะเราเองก็มีเรื่อง politics ซึ่งบ้านเราก็มีมาตลอดอยู่แล้ว ปีหน้า ยู เอส ก็จะมีเรื่องการเปลี่ยนแปลงประธานาธิบดี มันก็เป็น combination ของทั้งสภาพเศรษฐกิจที่มันปรับตัวไป และ government policy ใหม่ที่อาจจะถูก kick in เข้ามา
Risk อะไรที่น่ากลัวที่สุด อันไหนเนี่ยเป็นสิ่งที่เป็นบวกมากที่สุดในฝั่งของ
โอเค
Fund Manager
risk แรกเลยที่เราให้ความสำคัญที่สุดคือ risk ในการที่จะเสียเงิน เพราะนั่นคือ risk ที่แท้จริงเลย คุณจะบอกว่าคุณมี upside risk downside risk หรือว่า risk ทางด้านการเมืองอะไรก็ตาม
ค่ะ
มันเป็น risk ที่ส่งผลกระทบต่อโอกาสในการเสียตังค์ เพราะฉะนั้น risk ที่สำคัญที่สุดคือ chance of losing money
อืม
basic เลย มันจะไม่มี risk ไหนที่สำคัญที่สุดอันเดียวในมุมมองพวกผมของการบริหารการลงทุน มันจะไม่ใช่ว่าเอ้ยเราจะไม่ลงทุนเพราะว่า ประเทศไทยมี politics ที่ไม่ stable หรือ ยู เอส กับจีนเขาทะเลาะกันอยู่ อาจจะมีเรื่องภาษีภาษี หรือเรื่องการที่ ไม่ให้ความช่วยเหลือกันในหลาย ๆ sector เราก็จะไม่ได้บอกว่าเอ้ยเราจะไม่ลงทุนเพราะว่าเขาตีกันนะ หนึ่งใน investment หลักของเราก็ยังอยู่ใน ยู เอส แต่อย่างที่บอกเราอยู่ใน sector ที่ ไม่ได้เกี่ยวข้องกับ risk กับกับ topic พวกนั้น
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดพูดแบบ Fund Manager เนี่ยวิธีในการ outperform ตลาดที่คนบอกว่า มันยากมันทำได้ยากมากเนี่ยเพราะว่ามันไปยึดการมองในภาพรวม แต่ถ้าเกิด you มองให้ลึกลงไปมากกว่าภาพรวมเนี่ยการ outperform ตลาดหรือ outperform index มันไม่ได้ยากมาก ก็ลองดูสิครับ หกพัน ตัวหรือหุ้นในเมืองไทย เจ็ดร้อย กว่าตัวเนี่ยถ้า you ทราบว่า you มีศักยภาพที่จะคัดเลือกได้ว่าตัวไหนไม่มีประสิทธิภาพ ตัวไหนมีประสิทธิภาพเอ้ยแล้วเราลงทุนแต่ตัวที่มีประสิทธิภาพ โอกาสที่เราจะ outperform มันก็เกิดขึ้นได้นี่